I never knew she danced like this. She makes a man wanna be Como se llama? Bonita.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ ที่กำลังเราเขารับชมช่องกระตองนะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับก็ กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับ ที่เป็นห่วงทีมงานเฮาหลายๆนะครับ ก็อันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เป็นห่วงที่แบบว่า ทั้งคอยแบบว่าทั้งคอยคอมเมนต์หรือว่าบางคนก็มีโทรถามบ้าง ทักถามบ้างจั่งซี้นะพี่น้องว่าอาการเป็นใดแน่นู่นนี่นั่นแน่อิหยังจั่งซี้นะ ก็เฮาก็ในช่วงนั้นเฮาก็แบบในเมื่อคืนน่ะเฮาก็ทั้งเมื่อยทั้งการการร้องการรำการเต้นมาแล้วเนาะครับพี่น้องก็คือ บวกกับเราแบบเจอแบบเนี้ยแล้วปึ๊บเฮาก็แบบว่าเราบ่สามารถที่จะตอบได้เบิดทุกคนจั่งซี้นะครับพี่น้องก็เลยแบบว่าสิมาเฮ็ดคลิปอธิบายอัปเดตอาการของแต่ละบุคคลนะครับว่า <coughs> แต่ละบุคคลน่ะมีเจ็บหม้องใดแหน่ปวดหม้องใดแหน่เป็นใดแหน่จั่งซี้นะครับก็อันนี้ก็อย่าดราม่าเด้อครับพี่น้องว่าน้องตองเกาะกระแสก็คือหลายๆคนเพิ่นก็อยากรู้อีหลีว่าอาการเป็นแนวใดก็เลยสิมาอัดคลิปสิมาเพื่อให้อ่าที่จะบอกให้พี่น้องฟังที่บางคนแบบเพิ่นอยากรู้นะครับ ก็ตามที่ตอนมีหมู่เป็นกู้ชีพนะครับก็ที่เขาไปซอยเมื่อคืนอ่าตามที่ที่กู้ชีพเขาคุยกันเมื่อคืนอ่ามันมีเพื่อนได้แคปอ่าหน้าจอของรายชื่อรายชื่ออ่าผู้บาดเจ็บนะครับก็มีประมาณสิบคนสิบคนนะครับก็ <coughs> หลักๆก็เลยหลักๆที่ขึ้นสีแดงเลยก็คือผู้จัดการยุ้ยนะครับก็คือแม่ยุ้ยนะครับคือขึ้นสีแดงนะครับแล้วก็พี่หนิงขึ้นเหลืองนะครับแล้วก็อ่า <coughs> พี่พึ่งพี่เปรี้ยวเอมมี่เจมจังน้องยีนแมทริวแล้วก็อืมตาลนะครับเนี่ยจะขึ้นเขียวนะครับส่วนสีแดงก็คือแม่ยุ้ยนะครับก็คืออาการหนักสุดแม่ยุ้ยนี่คือแบบอาการหนักสุดนะครับก็คือแบบว่า <coughs> วันนั้นน่ะแม่ยุ้ยไม่ได้คาดเบลต์ถ้าคือคาดเบลต์แม่ยุ้ยอาจจะโดนอัดก๊อปปี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าอ่ามันเหมือนแฉลบชนกับคอสะพานมันชนกับคอสะพานแล้วนะครับพี่น้องแล้วทีนี้มันเหมือนเบี่ยงขวาแล้วทีนี้ก็แฉลบลงข้างทางอีกฝั่งซ้ายนะครับก็คือตามที่พี่น้อง ได้ <coughs> ได้เห็นในรูปภาพนะครับคือ รถฝั่งซ้ายก็คือหายไปครึ่งคันเลย ถ้าเป็นแม่ยุ้ยก็ในขาดคาเบลในช่วงนั้นก็อาจน่าจะโดนอัดก๊อปปี้ เข้าเต็มๆเลย อันนี้ก็คือแบบว่าเหมือน มันฉลับชนคอสะพานฝั่งซ้ายเสร็จปุ๊บ แล้วก็มันเหมือนเบี่ยงขวามาปุ๊บแล้วนี่มันเหมือนจะเบี่ยงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วทีนี้แกก็ตกรถนี่สินะแกได้ตกรถกับพี่หนิงสองคนนะครับก็คือตกรถอยู่กลางทาง มาตอนนี้ พ่อลงแล้วปุ๊บ แดนเซอร์ทีมงานนู่นนั่นที่แบบว่าเขาเขาตั้งสติเขาตั้งสติได้เสียพี่น้องเขาก็แบบว่า วิ ได้กลิ่นอะไรนะเขาก็ด้วยความว่าตกใจด้วยความว่าแบบว่า รถมันเป็นจังซี่แล้วแบบมันอาจจะระเบิดก็ได้จังซี่นะมันเพราะเพราะเพราะว่า อันตอนที่ข้อยไปเอาของให้หมู่นั่น หาโทรศัพท์นู่นนั่นน่ะกลิ่นก็คือกลิ่นน้ำมันมาตลบอบอวนเลยนะครับพี่น้องก็คือ <coughs> ก็คิดว่าเอ้ยเออจะเกิดไฟไหม้จังซี่นะก็เลยพากันออกมาข้างนอกแล้วทีนี้ก็แบบว่า ได้เอาแม่ยุ้ยกับพี่หนิงเขามาอยู่ข้างทางจังซี่นะจากที่อยู่กลางทางก็เอามาอยู่ข้างทางก็อันนี้ก็ถือว่าทีมงานเขายังมีสติอยู่จังซี่นะครับพี่น้องแล้วทีนี้ อาการแม่ยุ้ยคือตอนนี้ก็ อ่าก็ถือว่า สุดแล้วนะครับ อาการส่วนหนึ่งคือแบบว่าอาการหนักที่สุด บรรดาที่เกิดอุบัติเหตุนำกันนะครับก็ แม่ยุ้ยที่แรกเมื่อคืนก็ได้อยู่โรงพยาบาล กุดชุมนะครับหรือคือโรงพยาบาลกุดชุมก็คือปฐมพยาบาลเบื้องต้นแบบ ลองลองนู่นนี่นั่นสินะครับพี่น้องก็คือ <coughs> ก็เลยส่งไปที่โรงพยาบาลยโสธรโรงพยาบาลยโสธรอะไรที่ด้วยความแบบว่า อ่าเราเป็นภายในเราเป็นภายในสินะครับพี่น้องคือแบบว่า อ่าอาการภายนอกแกก็แบบว่าน่าจะมีแขนหักหรือไหปลาร้าหักนี่แหละพี่น้อง แล้วทีนี้ ก็เหมือนว่า <coughs> เลือดเราบ่ออกน่ะ เลือดเราบ่ค่อยออกข้างนอกแต่ว่า เลือดเรามันออกภายในปอดเลือดเราออกมันภายในอะภายในปอดปอดหลายจังซี่นะ อันทางโรงพยาบาลทางพยาบาลโรงพยาบาลจังซี่ เพิ่นก็ได้เจาะปอดเพื่อที่จะแบบว่า อันให้มันเลือดให้เลือดมันไหลออกมาสินะครับพี่น้องคือ ไปถึงโรงพยาบาลยโสธรได้ยินว่าแบบ ปั๊มหัวใจนี่แหละเพราะว่าแบบ ก็ด้วยความว่า <coughs> เพราะว่าตอนรถเพราะว่าตอนรถลงที่แล้วแล้วก็มีเรื่องบอกว่า แล้วเมื่อยนู่นนี่นั่นจังซี่นะแบบแม่บ่ไหวแล้วแม่เมื่อยแม่หายใจบ่ออกนู่นนี่นั่นจังซี่เพราะว่า ของแกน่ะแกเป็นข้างใน แต่ว่าตอนนี้ก็ หลังจากส่งโรงพยาบาลยโสแล้วก็ สักครู่ก็ ช่วงว่างนี่แหละครับพี่น้องก็ เห็นพ่อต้อมบอกว่าได้ส่งแม่ยุ้ยไปโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์อุบลแล้วนะครับก็คือได้ส่งต่อไปที่โรงโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์อุบลส่วนพี่หนิงธินกรนะครับก็พี่หนิงธินกร ก็ ขาหักสองท่อนขาหักฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายสองท่อน สองท่อนนะครับน่าจะหักบนกับ ล่างน่าจะหักแบบช่วงอ่า น่องกับอ่าบีแข้งจังซี้นะ พี่หนิงก็ถือว่าติดเหลืองก็ยังบ่แดงบ่แดงแห้ง พี่แล้วก็มันเหมือนเศษกระจกบาดอะไรนี่แหละพี่น้องก็คือได้เย็บ ได้เย็บนะครับก็ที่ที่เป็นหนักก็คือแม่ยุ้ยกับพี่หนิงนะครับแต่ว่าที่เป็นหนักๆก็คือแม่ยุ้ยนะครับก็ ไอ้ก็ขอให้พระขอให้พระแบบคุ้มครองสินะบุญกุศลที่แบบว่าที่เคยสร้างมาเสียก็ขอให้แบบให้รอดปลอดภัยสินะเพราะว่า อืมนั่นแหละพี่น้องมันมันไม่มีใครให้ให้อยากเกิดเรื่องแบบนี้สินะ แล้วอัปเดตอาการที่เหลือ คือพี่พึ่งพี่พึ่งก็เจ็บสะโพกกับโดนอ่าน้ำมันหรือน้ำน้ำร้อนน้ำร้อนก็คือแบบจากจากหม้อน้ำสินะครับลวกลวกขานะครับกับมีการปวดมีการบวมมีการมีฟกช้ำนะครับก็มีแผลบ้าง ส่วนเจมจ้างมีแผลอยู่ ตรงเท้าได้เย็บสองเข็มนะครับแล้วก็มีฟกช้ำนิดนิดหน่อยนะครับ <coughs> แมทธิวก็ มีรอยแผลถลอกก็มีฟกช้ำพี่เปี้ยวก็ รอยถลอกฟกช้ำ ส่วน ยีนยีนก็มีถลอกฟกช้ำนะครับตันก็อาจจะมีฟกช้ำนิดนึงนะครับ แล้ว คนที่แบบอาการนิดนึงก็มี ตัวเล็ก ตัวเล็กนะครับก็คือ นั่งจะนั่ง ฝั่งฝั่งติดประตูแล้วที่นี่ กระดูกกระดูกจมูกกระดูกจมูกหักผิดรูปกระดูกจมูกหักผิดรูปนะครับก็คือเป็นแผลแล้วทีนี้กระดูกจมูกหักผิดรูปก็ วันจันทร์วันจันทร์ตัวเล็กก็จะได้ไปที่โรงพยาบาลยโสธรนะครับเพื่อที่จะแบบ ไปทำจมูกไปทำจมูกไปคลินิกคลินิกศัลยกรรมจมูกของ โรงพยาบาลยโสธรสินะ พี่น้อง อันนี้ก็สิมีแบบเป็นอาการคร่าวๆนะครับก็คือ ทุกคนมาฮอดปุ๊บก็ คุณยาย <coughs> อันนี้ก็รู้ตนคุณยายนะครับก็คุณยายนางน้อยเนาะ เพราะว่า รถนี่เราก็แบบซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงเราจังซี่นะเพราะว่า แกก็ เป็นคนช่วย ถ้าบ่มีอิหยังจั่งซี้ก็เราก็เป็นคนช่วยคนออกนู่นนี่นั่นแล้วก็ แล้วก็ด้วยความที่ว่า เราก็เป็นผู้สูงอายุแหน่แล้วเราก็แบบมีความคิดมากนู่นนี่นั่นจั่งซี้นะ ก็เลาให้ก็เลยโตนเลานะครับพี่น้องก็ มันเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะเพราะว่า มันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นจั่งซี้นะมันก็แบบว่าเป็นอุบัติเหตุที่แบบไม่มีใครใครอยากให้เกิดขึ้นเลยแล้วทีนี้ เหมือนก็มีการขอโทษขอโพยกันจั่งซี้เพราะว่า มันไม่อยากให้เกิดมันมันบ่อยากให้เกิดขึ้นอีหลีนะพี่น้องซึ่งแบบว่า อีกนิดเดียวมันก็จะถึงบ้านเราแล้วจั่งซี้นะอีกนิดเดียวมันก็จะถึงบ้านเราแล้วจั่งซี้นะ ซุมตองก็คือแบบคือจั่งเกิดคือสิหลับจั่งซี้นะปุ๊บนี้สักพักหนึ่ง ก็บอกว่า แม่ยุ้ยขาหักโน่นนี่นั่นรถพากันรถ ลงทางจั่งซี้นะ ก็แบบอุ๊ยตกใจแบบรู้สึกว่าตอนนั้นแบบ รู้สึกว่าตั้งสติบ่อยู่อยู่แต่ว่าก็ ดีแน่ที่แบบว่าบอดบอดนะครับก็ เพิ่นพากันอั่นทักมาว่าแบบพากันตั้งสติเด้อก็เลยเออก็เลยได้ตั้งสติตั้งสติแล้วก็พากันลงไปเบิ่งลงไปเบิ่งแล้วก็ ไปเอาของไปเอาสิ่ง ของมีค่าในรถ เอาของมีค่าในรถออกมาจั่งซี้นะพี่น้องก็คือพากันหา <coughs> นะครับก็ ตอนนี้ก็พากันได้ได้ย่างแล้วเพราะคนนั้นน่ะคุณคุณยายเลาให้ย่างโน่นนี่นั่นจั่งซี้นะก็คือ ได้ย่างสมุนไพร ได้ย่างสมุนไพรนะครับ ก็สิได้ย่างคาดคาดว่าน่าจะได้ย่างหลายมื้ออยู่ดอกครับพี่น้องเพราะว่า มันเป็นอาการแบบ ฟกช้ำเนาะแต่ก็ ด้วยทางการแพทย์ ถ้าไม่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาก็บ่ให้ย่างแม่นบ่เนาะ ถ้าไม่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาก็บ่ให้ย่างเพราะว่า มันอาจจะแบบเป็นอะไรนู่นนี่นั่นหลายหลายๆอย่างจั่งซี้นะพี่น้อง นี่แหละครับก็คือเป็นอัปเดตอาการคร่าวๆนะครับก็คือ ขอเอาอยากให้อยากให้ทุกคนนะครับส่งกำลังใจให้ทีมงานทุกคนนะครับที่ที่สุดก็คือแม่ยุ้ยกับพี่หนิงนะครับก็ ให้แบบให้ปลอดภัยให้ปลอดภัยให้กลับมา มาร้องมารำมาดูแลวงคือเก่าจั่งซี้นะครับพี่น้องเพราะว่า เราอยู่ครอบครัวเราอยู่แบบครอบครัวจริงๆ อิหยังจั่งซี้นะ ก็ รักรักครับก็ คลิปนี้ก็อย่าดราม่านะครับพี่น้องเพราะว่า เอฟ ซี หลายๆคนเราอาจแบบ อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เป็นยังไงใครเป็นอะไรใครบาดเจ็บตรงไหนมีแผลตรงไหนไหมอิหยังจั่งซี้นะครับพี่น้องก็ เดี๋ยวตองก็สิมาอัปเดต ตลอดนะครับว่าอาการทุกคนแต่ละคนเป็นแนวใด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 นะครับก็คือ ถ้าบ่เฮ็ดคลิป ก็อาจจะ ไลฟ์สดใน Facebook นะครับก็ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับก็
She dance like me. She makes a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita.